ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี อุปกรณ์ หลอดทดลองขนาดเล็ก ขาตั้งหลอดทดลอง กรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 0.25 โมลาร์ สลิง กระดาษทราย ขดลวดแมกนีเซียม วิธีการทดลอง นำกระดาษทรายขัดลวดแมกนีเซียมให้เงางาม ใส่สารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 1 โมลาร์ลงในหลอดทดลองที่ 1 และ 2 นำหลอดทดลองที่ 1 และ 2 มาวางในตะแกรงหลอดทดลอง จากนั้นใส่ลวดแมกนีเซียมแบบชิ้นในหลอดทดลองที่ 1 และแบบม้วนในหลอดทดลองที่ 2 จับเวลาจนปฏิกิริยาสิ้นสุด ใส่สารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 1 โมลาร์ลงในหลอดทดลองที่ 3 และความเข้มข้น 0.1 โมลาร์ลงในหลอดทดลองที่ 4 นำหลอดทดลองที่ 3 และ 4 มาวางในตะแกรงหลอดทดลอง จากนั้นใส่ลวดแมกนีเซียมแบบชิ้นในหลอดทดลองที่ 3 และ 4 จับเวลาจนปฏิกิริยาสิ้นสุด
ขอความเมตตาด้วยเถอะใครก็ได้หยุด
ทำการเติมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 0.1 โมลาร์ลงไปในหลอดทดลอง และใส่ลวดแมกนีเซียมแบบชิ้นลงไป จากนั้นนำไปแช่ในน้ำเย็นเพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลง สรุปผลการทดลอง พื้นที่ผิวกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี จากการทดลองเมื่อความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกมีค่าเท่ากัน ลวดแมกนีเซียมที่เป็นชิ้น จะเกิดปฏิกิริยาได้ไวกว่าลวดแมกนีเซียมที่เป็นม้วน เนื่องจากมีพื้นที่ผิวมากกว่า ความเข้มข้นกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี จากการทดลองพบว่า กรดไฮโดรคลอริกที่มีความเข้มข้นมากกว่าจะเกิดปฏิกิริยาได้ไวกว่า อุณหภูมิกับการเกิดปฏิกิริยาเคมี จากการทดลอง เมื่ออุณหภูมิเพิ่ม อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะเพิ่ม พูดง่ายๆคือเกิดเร็วกว่า